สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับ มาแล้วครับ อาจารย์กอม้าสีหมอกลาภลอยนะครับ ป้อมลำดวนนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะงวดที่ 1 นะครับ เดือน 11 ปี 64 นะครับ ได้ตัวไหนนะครับ มาดูนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับมาดูนะครับเจ้าแรกนะครับ อาจารย์กอนะครับ บนนะครับ อาจารย์กองวดนี้ให้นะครับ เลข 2 กับเลข 9 นะครับผม เลขล่างนะครับ ให้เลข 6 กับเลข 1 นะครับ จับคู่ 3 ตัวที่จะได้อย่างต่อไปนี้นะครับ 2 9 3 1 8 9 4 6 1 2 ตัวก็มีอย่างต่อไปนี้นะครับ 8 1 1 9 2 3 2 9 3 9 4 1 4 6 6 1 8 9 9 3 ระวังนะครับเบิ้ลนะครับ 4 4 5 5 8 8 นะครับ ทบทวนครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์กอนะครับงวดประจำที่ 1 นะครับ เดือน 11 ปี 64 นะครับ ให้บนนะครับ 2 กับ 9 นะครับ ล่างนะครับให้เลข 6 กับเลข 1 นะครับผม จับ 3 ตัวแดงต่อไปนี้นะครับ 2 9 3 1 8 9 4 6 1 นะครับ จับ 2 ตัวก็ยังต่อไปนี้นะครับ 8 1 1 9 2 3 2 9 3 9 4 1 4 6 6 1 8 9 9 3 ระวังนะครับเบิ้ลนะครับ 4 4 5 5 8 8 นะครับ อาจารย์กอก็เข้ามาหลายหวดแล้วนะครับ ก็หวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับหวยออกตัวไหนนะครับผม ก็ลองแคปไว้นะครับ
รับซ่อมคอมพิวเตอร์นอกสถานที่โทร 086-695-7112 ID Line 1921682543 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ก็มาดูนะครับลาภลอยนะครับงวดประจำวันที่ 1 นะครับ เดือน 11 ปี 64 นะครับ ได้ตัวไหนนะครับ มาดูนะครับ บนนะครับลาภลอยให้นะครับ 3 ตัวนะครับ 767 747 นะครับผม 2 ตัวก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ 67 64 63 43 44 47 นะครับผมบนนะครับ 7 6 7 7 4 7 2 ตัวก็จะมี 6 7 6 4 6 3 4 3 4 4 4 7 นะครับ ล่างนะครับลาบลอยให้นะครับ 98 58 95 97 93 53 57 55 นะครับผมลาบลอยให้นะครับวันประจำวันที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็มาดูม้าสีหมอกบ้างนะครับ ม้าสีหมอกนะครับงวดนี้ให้นะครับบนนะครับ5กับ9นะครับ2ตัวก็บนก็จะมีต่อไปนี้นะครับ53 56 93 96นะครับ บนนะครับม้าสีหมอกให้นะครับงวดประจำวันที่1นะครับเดือน11นะครับ ปี64นะครับ บนนะครับ2ตัวนะครับ53 56 93 96นะครับล่างก็มีนะครับ ให้เด่นนะครับ2กับ7นะครับ จับ2ตัวก็ได้ต่อไปนี้นะครับ02 82 87 07นะครับ ล่างนะครับ มหาสีหมอกให้นะครับ02 82 87 07นะครับชอบก็แคปไปนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่มีใครรู้นะครับหัวหยอกตัวไหนนะครับผม ก็มาดูนะครับป้อมมุมด่วนให้นะครับงวดที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับ บนนะครับ059นะครับ053 051 061 069นะครับ2ตัวก็จะมีต่อไปนี้นะครับ59 53 51 61 65นะครับ วิ่งนะครับ0กับ5นะครับบนนะครับ ป้อมมึงด่วนให้นะครับเข้าวิ่งเข้าทุกหวดนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับบนนะครับ เน้นนะครับ059นะครับ2ตัวเน้นก็มี59นะครับวิ่งก็เน้นก็คือ0นะครับบนนะครับผมมาดูล่างบ้างนะครับป้อมมึงด่วนให้นะครับงวดวันที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับ ล่างนะครับ92 95 51 53 65นะครับวิ่งนะครับ5กับ2นะครับวันนี้นะครับป้อมด่วนให้นะครับเด่นนะครับล่างนะครับ92กับ65นะครับผมวิ่งก็5กับ2นะครับ ของป้อมนุนดวนให้นะครับเข้าวิ่งทุกหวดนะครับผม นะฮะใครชอบวิ่งชอบ อะไรก็ เล่นได้เลยนะครับ แล้วแต่ท่านพิจารณานะครับเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ก็ไม่มีใครรู้นะครับหวยจะออกตัวไหนนะครับผม มาดูของแม่น้ำหนึ่งบ้างนะครับ แม่น้ำหนึ่งงวดวันที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับแม่น้ำหนึ่งให้นะครับตัวเดียวเน้นๆนะครับ786นะครับ3ตัวเน้นๆนะครับแม่น้ำหนึ่งให้งวดวันที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับ786นะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม มาดูของเจ๊ฟองเบียร์บ้างนะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดวันที่1เดือน11ปี64นะครับให้นะครับเจ๊ฟองเบียร์ให้นะครับ3ตัวเน้นๆนะครับ197นะครับ197นะครับฟังให้ชัดๆนะครับ197นะครับเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้ให้นะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็มาดูนะครับเลขที่คนซื้อเยอะที่สุดนะครับ10อันดับด้วยกันนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับอันดับที่1ได้แก่เลข59นะครับอันดับที่2ได้แก่15นะครับอันดับ3ได้แก่76นะ79นะครับโทษทีนะครับ79นะครับอันดับ3นะครับอันดับ4ได้แก่64นะครับอันดับ5นะครับ85นะครับอันดับ6นะครับ78นะครับอันดับ7นะครับ36นะครับอันดับ8นะครับ49นะครับอันดับ9นะครับ57นะครับอันดับ10นะครับ26นะครับผม นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนนะครับก็ แคปไว้เลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็10อันดับก็บอกไปแล้วนะครับ ก็มาดูเลขที่ชนกันนะครับผม เลขที่ชนกันงวดวันที่1เดือน11ปี64นะครับที่ชนกันมากที่สุดนะครับ ได้ต่อไปนี้นะครับ64 97 53 57 93 9 8 9 5 9 6 1นะครับเด่นนะครับ97 53 59 61นะครับ ทวนอีกทีนะครับเลขที่ชนกันนะครับงวดนี้นะครับ64 97 53 57 93 89 59 61นะครับผมเด่นนะครับ97 53 59 61นะครับชอบตัวไหนก็แคปเอานะครับผมชอบตัวไหนก็เลือกกันนะครับผมอย่าไปซื้อเยอะนะครับผม ไม่ได้ซื้อทุกตัวนะครับเราซื้อตัวที่เราชอบนะครับผม ครับวันนี้นะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมดูแล้วชมแล้วก็จะอยู่เฉยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับในงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับร่ำรวยนะครับ ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ผมก็วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ